ระวังมันดึงนะ
สวยเต้ย
อีกกูนิดเดียวเมื่อกี้
โอ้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 เอ้ยอย่าอย่าชีพไอสัตว์ชีพ
ถ้าจริงดึงปูกูกูใส่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
มึงเดิน
กูไม่มี skill เอ้ยโอ้โห ไป
สวยปะเอาดิมังกรไปไหนอะ
กูไม่มี skill เลยเหี้ย
ไม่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 มันมีวาลาเดเมียอยู่ข้างบนนะ
skill หมดตั้งแต่มีมังกร
ตอนนี้เมียกูตีของมันไม่มีเลยอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วโอ้โห
ช่วยหน่อยที่มีเลนกลางอยู่นี่เอาปะ
ไหนเอา มีกี่วิเมียติ โอ้จริง
เอาบิ๊ก กูมาแล้ว
กูเอาคนนี้สิจริงจริงจริง
ได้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 ต่อได้ต่อได้ต่อ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้ต่อ
โอ้ย
โอ้ my god ไม่ได้ใครเลย
โอ้ยเหี้ยเข้าไม่ได้จริงไม่น่าเอาเลย
อืม
ไม่มีใครตีกูเลย
อันนี้ปะที่กูออกปะอันนี้ปะ จอกเกาะเนี่ยเหรอ ดาบอันไหนอ่ะ
ทำตายใหม่เอ๊ะ
เอากูมันอันไหนวะ
ไม่ใช่มันดักเขียวอะบิ๊ก
ดาบสีเขียว
ดาบสีเขียวไงดาบธนูไง
อ๋อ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เราไปเลยบิ๊ก
เอ๊ะ
ถอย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 
เออตัวนี้
ถอย ถอยถอย
โห
เอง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 
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
โอ้โหโอ้โห
เอาที่ลูกไปก่อนเลย
เฮ้ยถอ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 ย
ถอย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 
พลิกแล้ว
ไปกูบังให้เองโอ้ย
ถอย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 
โอ้ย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 ยิงยิงยิง
ถอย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 
เออ
สุดอะ
แล้วตอนนี้มันตัวมันโหดเอ้ยเสียนเสียนเสียน เฮ้ย
ยิงโหดเว้ย
เออ
ไปเลยเอ้ยกลางไป ได้แหละ
ไปดันกลางดันกลางเอาเอาเอาเฮ้ยระบนล่าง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 
เฮ้ยล่างล่างล่างบิ๊กล่าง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 
ล่างนี่ยังไงอะยังไงอะ จะไปเหรอจะเปิดจะเปิด
คนนั้น เอาอีกเยอะเลย
มันเอากูมันเอากูมันเอากู เฮ้ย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 
โอ้อนิเมะไอ้เหี้ย
สวย
ตีแม่งไม่ได้
ได้เอเลเมียโอ้วิ่งหนีไปแล้วว่ะ เฮ้ยกูกูไล่ไปเลยตายหมดละ สวยโอ้โห
โอ้โห
บิ๊กเพนทักคิวบิ๊ก
เก็บไว้กู เก็บไว้กูเก็บไว้เลยเอาเลย
เอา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 
นี่อะไรกูมีคิวเหรอเฮ้ยกูเข้าแล้ว
เอาเอาเอา
กูมาดึงให้เอากากัดกากัดกากัดบิ๊กกากัด
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เอาบิ๊ก
ทีเดียวทีเดียว
เอ๊ะมามีตัวไหนหนีอีก
บอกแล้ว
เวนสเวน
มีกู มีกูก็คือเก็บหมด
อย่าให้มันอย่าให้มันวาร์ปอย่าให้มันวาร์ป
ไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
เดี๋ยวกูดันกลางเดี๋ยวกูดัน
มีบาลอนก็เท่านั้นไม่ได้ใช้
ไป
สวยเต้ดันบิ๊กดันบิ๊กบูมดันกลางกูดันป้อมบน
บูมจบ
ได้บัตรลอยแล้วยังไงวะ
บาลอน เออเก็บหมดเมื่อกี้มีอันตีเห็นไหมสุดยอดครับจีจีเพื่อน ไม่